ครูครับไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วครับ
ไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันค่ะ
อ่าได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยิน อ่าทำไงเอ่ยวันนี้ อ่าได้ยินแล้วใช่ไหม ที่สาม ลองดู อ่าทีนี้ได้ยินไหมครับ อ่าทีนี้ได้ยินไหมครับ
คราวนี้ได้ยินค่ะ
อ่าแสดงว่าน่าจะเป็นสายหูฟังแน่เลย นะครับน่าจะมีปัญหา โอเคนะครับเปลี่ยนอันแล้ว อ่าทีนี้มาดูนะครับมาดูใหม่นะครับเดี๋ยวถ้าไม่ได้ยินนักเรียนโพสต์มาได้เลยนะครับ แชทมาได้เลย น่าจะเป็นที่สายหูฟังนะครับ อ่าทีนี้มาดูไอ้ตรงนี้นะครับ เกสรเพศเมียนะครับ เกสรเพศเมียเนี่ยหลักๆเลยก็คือมันจะมี นะครับลักษณะบานๆตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเล็กหรือใหญ่ ถ้าใหญ่เนี่ยนะครับอาศัยลมได้นะครับ ถ้าเล็กนี่ต้องใช้พวกแมลงหรือคนนะครับ มีอันยาวๆลงมาแล้วก็กลมๆตรงนี้นะครับ จะมีอันเดียวนะครับ ข้างบนนี้เรียกว่ายอดเหมือนกันนะครับ ยอด เกสรเพศเมียนะครับ ตรงนี้เรียกว่าก้านชูเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่านะครับรังไข่ ภายในรังไข่มีนะครับ ออวุ้น ภายในออวุ้นมีเซลล์ เซลล์ไข่ ดังนั้นนะครับมีแค่อันเดียวนะครับ มันจะต่อตรงกับก้านเลยนะครับ หน้าที่หลักของมันคือสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ สร้างเซลล์ สืบพันธุ์นะครับ เพศเมีย นะครับ ก็คือเซลล์ เซลล์ไข่ นะครับ ต่อไปรังไข่นะครับ รังไข่อยู่อยู่ไหนของมันก็คืออาจจะบางทีอาจจะบอกลักษณะไม่ได้นะครับ บอกที่อยู่ของมันได้ นะครับ อยู่ภายในรังไข่อยู่ภายในโทษทีนะครับ บอกรังไข่นี้บอกได้ รังไข่นี้นะครับก็คืออยู่นะครับ ส่วนล่างสุด นะครับของ เกสรเพศเมีย นะครับ เมื่อเราเอากลีบเลี้ยงนะครับกลีบดอกออกไปนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นแท่งยาวๆต่อกับก้านนะครับ อ่าเซลล์เซลล์เอ่อข้างในนะครับ จะมีออวุ้นอยู่นะครับออวุ้นนะครับ แล้วก็มีเซลล์ไข่มันก็จะคล้ายๆข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะครับ ออวุ้นนะครับ ก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเหนียวๆนะครับออวุ้นเม็ดเล็กๆนะครับ เม็ดเล็กๆเหนียวๆ นะครับ อยู่ใน นะครับรังไข่ ภายในออวุ้นมีเซลล์ ไข่นะครับ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของ นะครับเพศเมียนะครับอ่านี่การบ้านชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปชุดที่สองครับที่ส่งกันมาบางคนยังส่งคณิตศาสตร์นะครับมาให้ครูตรวจอยู่เลยนะครับ ยังส่งคณิตมาให้ครูอยู่นะครับ อ่าต่อไปเอา หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งฐาน ฐานรองดอก นะครับ ถัดมาก็คือสีเขียวๆนะครับใช้หุ้มนะครับหรือป้องกันอันตรายให้กับดอกที่ยังตูมอยู่นะครับอันนี้เรียกกลีบเลี้ยง บางคนเขียนใบเลี้ยงมานะครับไม่ใช่นะครับตรงนี้ไม่ได้เอาใบเลี้ยงมานะครับ ตรงนี้คือส่วนของดอกนะครับต่อไปสีสันสวยงามก็คือกลีบดอก นะครับต่อไปหมายเลขตรงนี้นะครับมันหมายถึงก้านชูหมายเลขห้านะครับก้านชูเกสร เพศ ผู้ นะครับต่อไป ส่วนที่เป็นกระป๋อนี้คืออับ เรนูทั้งหมดนี้เรียกว่าอะไรครับเกสรเพศ ผู้ ส่วนชุดนี้นะครับ หมายเลขแปดคือยอด นะครับเกสรเพศ เมีย นะครับ หมายเลขเก้าคือก้านชู นะครับครูจะรัดแล้วนะ หมายเลขสิบคือรังไข่ นะครับดังนั้นทั้งชุดนี้เป็นหมายเลขสิบเอ็ดคือเกสรเพศ เพศเมีย นะครับ ส่วนที่อยู่ตรงนี้หมายเลขสองนะครับมันก็คือ ออวุ้น นะครับภายในออวุ้นมันจึงมีเซลล์ไข่ นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ทบทวนนะครับไม่ยาก ความหมายของการถ่ายละอองเรณูหมายถึงการที่ การที่เซลล์สืบพันธุ์ก็คือละออง เรณูนะครับ ปลิว นะครับหรือโดยใช้แมลงอะไรก็แล้วแต่นะครับปลิวไป ตกนะครับ บนยอด เกสร เพศเมียแค่นี้นะครับ เราหมายถึงการถ่ายละอองเรณูนะครับ ต่อไปการปฏิสนธิซ้อนนะครับของพืชเกิดขึ้นสองครั้งก็คือตัวที่หนึ่งเรียกว่าสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่งนะครับ คือสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่งจำได้ไหมครับสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่ง อย่าเปิดกล้องก่อนนะ ให้เปิดเด็กมันดูไม่เป็นไร อ่ะสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่งจำได้ไหมครับสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่ง อ่ามันสามารถแบ่งเป็นสองสเปิร์มเซลล์เดี๋ยวจะมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่ง นะครับมันเข้าไปผสมกับไข่นะครับหรือเซลล์ไข่ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เหมือนกับอันนี้ก็คือของพ่ออันนี้คือของแม่ถ้าเป็นในคนหรือในสัตว์ แล้วมันจะกลายไปเป็นเซลล์ใหม่ที่รวมนะครับของพ่อของแม่เข้าด้วยกันก็คือไซโกต นะครับ ก็คือเซลล์เริ่มต้นนะครับในทฤษฎีเซลล์จำได้ไหมครับ ไซโกตแล้วก็กลายไปเป็นอะไรครับ embryo อ่า embryo คือต้นอ่อน นะครับ หลังนั้นต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตนะครับ อีกสเปิร์มเซลล์หนึ่งนะครับผู้ที่ครูบอกไปเสมอว่า พืชกับสัตว์มันแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่าของสัตว์หรือของคนเนี่ยนะครับมันก็จะมี นะครับในส่วนของสายสะดือนะครับที่ได้รับอาหารจากแม่เมื่ออยู่ในในครรภ์นะครับ แต่ของพืชไม่มีตรงนั้นนะครับของพืชก็จะต้องเพิ่มการปฏิสนธิตัวหนึ่งเรียกว่าสเปิร์มเซลล์ตัวที่สอง นะครับ ไป บวกกับอะไรครับ polar nuclei นะครับ polar nuclei ได้เป็นเอนโดสเปิร์ม มันก็คืออาหาร นะครับที่จะคอย ให้กับในส่วนของพืชนะครับได้ใช้เวลาที่มันอยู่เวลามันกำลังจะงอกนะครับ เวลางอกเนี่ยรากยังไม่ออกมาถูกไหมครับต้นอ่อนก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตในเมล็ดอยู่ ดังนั้นเมื่อรากออกมานะครับแน่นอนรากดูดน้ำขึ้นไปนะครับแล้วก็เมื่อแตกใบออกมาใบนั้นก็สามารถสร้างอาหารเองได้ดังนั้นมันก็เลยสามารถครบนะครับส่วนเอนโดสเปิร์มมันก็หมดไปหรือถ้าไม่หมดไปมันก็ยังสามารถได้ใช้อยู่นะครับ ต่อไปปัจจัยนะครับที่ มีผลต่อ การถ่ายละอองเรณูนะครับในที่นี้ก็คือช่วยนะครับช่วย ปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือคนนะครับ ทำไมถึงเป็นคนเพราะว่าในส่วนของ ในส่วนของใบเนี่ยมันไปปิดในส่วนของที่เรียกว่า เกสรเพศเมียทำให้แมลงหรือลมเนี่ยช่วยไม่ได้นะครับดังนั้นคนเราเลยไปช่วยแทนนะครับต่อไปน้ำนะครับก็คือเวลาเรารดน้ำเนี่ยก็จะมีส่วนที่ติดอยู่บ้างนะครับ หรือถ้าเป็นพืชที่อยู่ในน้ำเนี่ยแน่นอนเลยครับมันต้องอาศัยน้ำในการพัดพาไป นะครับอาศัยแมลงนะครับผึ้งต่อแตนหรืออะไรก็แล้วแต่นกหลายชนิดก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือนะครับ อ่าคนนะครับแล้วก็แมลงแมลงแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อาอาศัยลมนะครับลมเป็นตัวพัดนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงหลังการปฏิสนธินะครับตรงนี้เรายังไม่ได้พูดถึงแต่ในชีตมีนะครับครูก็เลยให้พวกเราเนี่ยไปดูกันมาก่อนนะครับ นักเรียนลองนึกสภาพตามนะครับอะไรอยู่นอกสุดนะครับก็คือ รังไข่ออวุ้นนะครับแล้วก็ถัดเข้ามาก็คือ ที่เรียกว่าเซลล์ไข่ดังนั้นแต่ละส่วนก็จะเจริญเติบโตออกไปเป็นแต่ละอันนะครับอันแรกเลยก็คือรังไข่รังไข่ อยู่นอกสุดเลยถูกไหมครับรังไข่อยู่นอกสุดเลยแสดงว่ามันคือผลนะครับเจริญไปเป็นผล นะครับ ทีนี้เมื่อมีรังไข่แล้วก็ มัน มันก็จะมีผนังที่เรียกว่าผนังรังไข่ถ้ารังไข่เป็นผลผนังรังไข่ก็คือส่วนที่เป็นเปลือก และเนื้อ ของผล นะครับ เปลือกและเนื้อของผล ต่อไปออวุ้นนะครับออวุ้นตัดออกมานะครับก็กลายเป็นเมล็ด นะครับ ส่วนไข่ก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นต้นอ่อนนะครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ เราพูดถึงนะครับทั้งหมดห้าข้อนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาต่อของเราทบทวนนะครับ ทบทวนเนื้อหาของเรา นะครับ อ่านี่ทบทบทวนนะครับจำได้ไหมครับว่าในส่วนของไอตัวที่ชื่อว่าตัวนี้คือละอองเรนูจำได้ไหมครับ ละอองเรนู ละอองเรนูก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยนะครับมันจะมีการสร้างขึ้นมานะครับสองนิวเคลียส นะครับนิวเคลียสนี่ก็คือนิวเคลียสตัวที่หนึ่งแล้วก็นี่นิวเคลียสตัวที่สองนะครับ นิวเคลียสตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า tube nucleus นิวเคลียสตัวอีกตัวหนึ่งชื่อว่า generative nucleus นะครับ ทีนี้ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็จะมี ส่วนที่ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ทีนี้เอาตัวแรกก่อนเลยก็คือตัวที่ชื่อว่า tube nucleus ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ สร้างหลอดนะครับ สร้างหลอด นะครับเพื่อแทงลงไปนะครับตาม อะไรครับก้านชูนะครับเกสรเพศเมียเพื่อที่จะเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ generative nucleus ตัวนี้จะแบ่งตัวมันเองออกมาเป็นสองนิวเคลียส จำได้ไหมครับนิวเคลียสตัวที่หนึ่งมันจะไป ผสมกับเซลล์ไข่ อีกตัวหนึ่งมันจะไปผสมกับอะไรแล้วครับ polar polar nuclei นะครับก็จะกลายไปเป็นต้นอ่อนกับอาหาร ต่อมามันจะงอกไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะได้เข้าผสมนะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของที่เรียกว่าการถ่ายละอองเรนู มันยังคงไม่ นะครับไม่ใช่การปฏิสนธิการปฏิสนธิหมายความว่าเซลล์อะไรครับ เซลล์ไข่ได้รับการผสมกับสเปิร์มเซลล์นะครับของ ของเพศผู้นะครับมันจึงเรียกว่าการปฏิสนธินะครับ ทีนี้นี่คือของเพศอะไรครับ เพศผู้นะครับ อ่านี่ครับย้อนกลับมาตรงนี้นั่นคือรูปนะครับอ่านักเรียนดูรูปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนี่คือรูป นะครับแต่ละส่วนนะครับเริ่มตั้งแต่มันตกลงมา พอตกลงมาปั๊บมันแยกออกเป็นสองส่วนก็คือ tube กับ generative นะครับ tube นะครับทำหน้าที่งอกอะไรครับ งอกหลอด ค่อยๆงอกออกมานะครับ ส่วน generative เนี่ยจะแบ่งของมันเป็นสองนิวเคลียสย่อยนะครับ ก็คือนิวเคลียสตัวที่หนึ่งสเปิร์มเซลล์ตัวที่หนึ่งก็คือเพื่อที่จะเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ นะครับ ตัวที่สองก็จะเข้าไปผสมกับ polar nuclei นะครับ แต่ละส่วนก็จะเจริญเติบโตช่วยกันตัวหนึ่งเป็นต้นอ่อนตัวหนึ่งเป็นอาหารนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับมันก็จะยาวลงไปเรื่อยตามนะครับ ความยาวนะครับของที่เรียกว่านะครับก้านชูนะครับ เกสรเพศเมียนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราก็เฉลยไปแล้วนะครับ ก็คือ นะครับ generative เนี่ยสร้างเป็น อ่าสองสเปิร์มเซลล์ส่วน tube เนี่ยนะครับที่เราคุยกันวันก่อนก็คือนะครับ อ่าสร้างหลอดนะครับ เพื่อให้เซลล์ เซลล์ อสุจิไอ้ตัวทีเซลล์สเปิร์มเซลล์ของเพศผู้เนี่ยเข้าไปผสมได้นะครับ นี่เรารู้จักของ อ่าเพศผู้แล้ว ต่อไปเรามารู้จักของเพศเมียนะครับ อ่ามารู้จักของเพศเมีย วันนั้นเราคุยกันในส่วนของเพศเมียนะครับ เพศเมียแน่นอนครับ มันมีอะไรบ้างของเพศเมียดูหน้านี้เลยนะครับ ของเพศเมีย นะครับ นี่คือรูปร่างของมันนะครับ เหมือนกับในหนังสือนะครับดู